สัมผัส ทุกตอนรับรู้ทุกความรู้สึก มาเที่ยวงาน BOVIM โชว์2025 ให้ไฟแค่มีทัช ให้ไฟโชว์สุด cool เสียงกับสุดยอดไม่ไฟที่สัมผัสได้จริงเด้อ ที่สุดแห่งเครื่องเสียงและภาพให้คุณต้องถึงจริงๆนะเนี่ย เสียงคมชัดทุกทุกมิติเบสแน่นลึกเข้าถึงจิตวิญญาณเพลงของแท้ต้องฟังให้ช่ำ ฟังให้ช่ำ ฟังให้ช่ำเอาวันที่6ถึง8มิถุนายนนี้ชวนให้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่พบความจริงที่แท้ทรูและมาจิบกาแฟ chit chat กับคนคอเดียวกันนะเออ ตะวันที่บางกอกแมริออตควีนปาสุขุมวิท22โรงแรมหรูใจกลางเมืองพร้อมจะเป็นทุกไฮไลท์ ให้ไฟแค่มีทัช
คอนเซปต์ของแบรนด์ก็คือ make the most possible sound out of it ก็คือทำให้เสียงดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
เราก็จะเน้นเรื่องของการให้บริการที่ดี แล้วก็การความเอาใจใส่
ครับ
ของเราลูกค้าต้องการอะไรกลับมาที่นี่ได้หมดทุกอย่างแล้วก็ได้คุณภาพด้วยเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของการบริการนะครับของผมเองแล้วก็ทีมงานผมเนี่ยผมมั่นใจว่าเราให้เต็มที่เลย
ครับ ครับ ครับ
เราแทบจะเน้นทุกยี่ห้อเลย เราเน้นตามที่ลูกค้าต้องการเอา
ต้อง
product ของแต่ละแบรนด์
ครับ
มาโชว์ที่นี่ซึ่งลูกค้าเข้าถึงง่าย ไม่จำเป็นต้องไปที่ใดที่หนึ่ง เราก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นนะครับจากผู้นำเข้าหลาย ๆ ค่าย เรามีทีมงานที่พร้อมให้บริการ
สิ่งที่ดีที่สุดของรุ่นนั้นๆเสียงที่ดีที่สุดของรุ่นนั้นๆมาที่ HD Hi-Fi ตั้งแต่เริ่มต้นต่อยอดจนไปถึง High End ได้เลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ AudioPhile Videophile Live นะครับวันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะฮะผมอยู่ที่โชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขา CDC นะฮะกับทางคุณชิดนะฮะหรือว่าคุณณัฐพงษ์คึมยราชสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ้มครับ
ครับผมโอกาสนี้เป็นโอกาสพิเศษที่
ครับผม
เราแทรกคิวนะแทรกคิว
ใช่ครับวันนี้คือเขาเรียกว่ามาอย่างด่วนจีเลย
เดือดจีเลยเพราะเนื่องจากว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะฮะ
นะครับ ครับ
13 มีนาถึง 31 มีนาคมนะฮะทาง KS นะครับ
ครับผม
จัด
งานKSSONS Analog Happy Fest 2025 นะครับ
Happy Face 2 ก็คือเขาเรียกว่าเอาใจนะครับสายอนาล็อกทั้งหลายนะฮะ
ใช่ครับพี่อุ้ม
ก็คือแบบโอ้มีไฮไลท์ต่างๆเยอะแยะไปหมดเมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วผมก็เดินเดินดูดูโอ้ยน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นเพราะว่าจะมีของ
ครับ
ราคาพิเศษนะมีหัวเข็มนะมี turntable รุ่นใหม่ๆโอ้
ใช่ครับความหลากหลายของอนาล็อก
เดี๋ยว
หัวเข็มไม่ว่าจะเป็น
ครับ
MM MC
ครับ
ตั้งแต่รุ่นเล็กสุดไปถึง ราคาย่อมเยาไปถึงแบบ super high-end แบบสุดๆนะครับ
คือ เมื่อกี้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีราคา
ครับ
หัวเข็มอะคือเราพอรู้ว่าหัวเข็มสูงๆมันแพงแต่หัวเข็มอะ600,000 กว่าบาทแต่ว่าในงานเนี้ย ลดไปเท่าไหร่อะเยอะมากนะ
ใช่ครับซึ่งอันนี้เป็นไฮไลท์ก็จะมีตั้ง
ไฮไลท์
20 30
40 50
ถึง 50%
เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะฮะเอาไฮไลท์วันนี้ก่อนหลักๆเราก็จะมี
นะครับ ครับ ครับผม
ลดราคา
จะมี turntable
เทเบิล
นะครับแล้วก็ถ้าซื้อ turntable แล้วจะซื้อหัวเข็มด้วยก็จะมีราคาหัวเข็มมี on top อีก 10% ในกรณีที่ซื้อเครื่องกับ turntable ด้วย
ครับผมนะฮะแล้วก็จะมีหลักๆอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมมาไองานเนี้ยนะครับที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถนะครับนำแผ่นนะครับแผ่นเสียงของคุณผู้ชมอ่ะแผ่นเพลงโปรดนะครับ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
มาขอลองฟังที่นี่เพราะว่าเราเซตไว้หลาย system มากเลย
ใช่ครับซึ่งสามารถที่จะนำแผ่นมาทดลองฟังได้นะครับ turntable ผมก็จะมีทั้งหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นของ
ครับ
McIntosh Clearaudio นะครับแล้วก็ส่วนหัวเข็มก็จะมีทั้ง Clear แล้วก็มีทั้ง Ortofon นะครับ
บอกเลยคุณผู้ชมครับใครอยากฟังหัวเข็ม
ฮะ ครับ
Goldfinger
นะฮะ
รุ่น top นะ
ต้องมางานนี้
แล้วก็เอาแผ่นที่ตัวเองชอบอ่ะ
ครับ
มางานนี้เลยรับรองว่าได้ฟังคุณจะรู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะแผ่นที่คุณโปรดนะกับหัวเข็มระดับสุดๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับกับหัวเข็ม Goldfinger เนี่ยมันจะออกมาสุดขนาดไหน
แล้วก็ system ขนาดนี้จะเป็นอย่างไร
คือ พี่อุ้มครับอันนี้คือ งานเนี่ยชื่อว่า
ครับ
KSSONS Analog Happy Fest
เฟสอ่ะฮะ
คือ เปิดโอกาสให้ลูกค้า
ครับ
ได้มาเลือกซื้อหัวเข็มแล้วยังเปิดประสบการณ์ในการที่จะได้ฟังหัวเข็มระดับ top
top ด้วย
ของ
นะ
หัวเข็ม
ครับผม
นะครับ
ใครอยากฟัง system ที่เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง McIntosh กับชุด McIntosh นี่
ครับ ครับ
ที่นี่ก็เราก็เซตไว้ให้นะครับมี
ใช่ครับ
Clearaudio โอ้มีอะไรเยอะแยะนะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิ
พาเดินไปดูจุดต่างๆเลยนะครับนะฮะ
นนะครับ ครับ
วันนี้เราถือเป็นโอกาสพิเศษสบายๆนะคุณผู้ชมไม่ซีเรียสนะครับสบายมาโอเคมา
ครับผม ครับผมครับผม
ตามมาครับผม เอาละอันนี้นี่เป็นถือว่าเป็นจุดแรกเนาะ
เป็นจุดแรกอันนี้จะเป็นเซต
system ของอะไรครับ
เป็น McIntosh นะครับซึ่ง
McIntosh
ผมต่อไว้
ครับ
นะครับโอเคก็เริ่มจากถ้าอยากจะลองบลูทูธผมก็จะมี MB25
ครับ
แต่ว่าไฮไลท์ของตัว Analog ก็คือจะเป็นรุ่นMcIntosh MT2
คือไอ้ตัว MT2 turn McIntosh ปกติเราไม่ค่อยได้ฟังกัน
ครับ ครับผม
นะครับอันเนี้ยวันคราวเนี้ย 13 ถึง 31 เนี่ย เราจะต่อให้ฟังเลย
ใช่ครับก็สามารถที่จะมาฟังได้เลย
นะฮะ
ต่อเข้ากับ
ใช่
system ของ McIntosh เป็น MA 12,000นะครับ
McIntosh เลย
แล้วก็ลำโพงก็จะเป็น McIntosh เหมือนกันเป็น ML1
ก็คือเป็น system ของ McIntosh เลย
ใช่ครับ
ใครเป็นแฟน McIntosh แล้วอยากได้ system ที่มันเป็นอนาล็อกของ McIntosh นะฮะ
ก็
มา
มาที่นี่เลย
ที่นี่นะโอ้นะ
แต่
คือ
ที่เราจัดนี่เป็นสาขาที่ CDC นะ
CDC ครับ CDC
Crystal Design Center ครับ
ข้างเลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะเอกมัยรามอินทรานะคุณผู้ชมผมอ่ะก็มาที่นี่ก็เยอะนะแต่เพิ่งจะมาสังเกตดูตัว
ครับผม ครับ ครับ
turn Mac ตัว MT2 ใกล้ๆนี่นะ เฮ้ย สวยอะเนาะ
ผมว่าจริงๆ อยากให้มาดูด้วยตัวเองดีกว่าครับเพราะว่า
โอ้ เออผม คือผมก็เห็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาก็เยอะนะ
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ minimalist นะแต่เอ้ยแต่สวยเลยอ่ะเออสวยสวยเลย
ถูกครับ ใช่ครับพี่อุ้มฮะอันนี้คือเป็นรุ่นน้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นเล็กสุดของ
ครับ ของตัว turn ของ McIntosh จะมีรุ่นใหญ่
turn McIntosh ซึ่ง ขยับไปเนี่ยมันก็จะมี MT5
MT5 ที่เซตข้างนอก
เซตไว้อยู่ข้างนอกนะครับก็สามารถที่จะลองฟังได้
อยู่ข้างนอกอีกที
ส่วน
ใช่ครับ
ไอตัวรุ่นพี่พี่ใหญ่เลย
อือฮึ จะอยู่ในห้องนู้น
เดี๋ยว พาเดินไปดูในห้อง
โอเค อันเนี้ย
นะครับ McIntosh จะมี turntable อยู่ 3 รุ่นนะครับ
สามรุ่น
MT2 MT5
สอง แล้วก็
แล้วก็ MT10
MT10 อืมฮะ
นะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำแผ่นแล้วก็มาทดลองฟังได้
มาทดลองได้ คืออยากรู้ว่าเสียง
นะครับ
system ของ Mac เป็นยังไงตั้งแต่ต้นทางจนปลายทาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเลย
แม้กระทั่งเนี่ยได้ฟังลำโพงMcIntosh ML1 ด้วย
ครับผมนะฮะ
นะครับ
อันเนี้ยสุดๆนะ
นะครับสุดๆครับ
โอเค อันนี้เดี๋ยวเรา
ไปที่ห้อง
ไป จุดที่ 2 ต่อไปนะฮะอันนี้จุดที่ 2
ครับเป็นจุดที่ 2 เป็นห้องใหญ่เลยครับ
นะครับผม อันนี้อ่ะมาแวะลายทางแวะลายทาง
แวะตรงนี้นิดนึง
แวะลายทางก่อน
โทษทีครับ
อันนี้ก็แวะลายทาง อันนี้จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น
ครับ
SME นะครับ เป็นโมเดล 6 ซึ่งเราก็จัดลดราคาเหมือนกัน
โมเดล 6 จากเท่าไหร่265,000
ครับ
เอ้ยจาก 309,000 309,000
จาก 300,000 ใช่ครับ 309,000 เหลือ 265,000 นะครับ
265,000 ก็คือหัวเข็มรวมไหม
ไม่รวม
ไม่รวมหัวเข็ม
หัวเข็มนะครับไม่รวมหัวเข็ม
นะไม่รวมหัวเข็ม RSME
ครับเป็น SME
โอ้ยสวยละ ตัวนี้ก็สวยชอบนะฮะ
นะครับ สวยฮะ เพราะว่า
แล้วก็มีไอ้นี่คุมรอบต่างหาก
ถูกครับ อันนี้จะเป็นตัวคุม
แยก
speed ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบที่มั่นคง
ครับ อืม
เป็นระบบที่แม่นยำที่สุด
แม่นยำแม่นยำอือฮึ
นะครับ ในการควบคุม speed
ครับผมนะฮะ
นะครับ
แล้วก็ตัว Clearaudio
ครับผม
ตัว Concept
ซึ่งClearaudio นี้ก็มีตั้งหลายรุ่นนะครับ เป็นพวก Concept MC
อืมอืม
Concept MM นะครับเป็นแล้วก็
ครับ
Concept Active นะครับ พวกนี้
ไอ้คุณ
จัดเซลล์ทั้งหมดเลย
ผู้ชมคุณจะรู้ไหมว่ามันลดแล้วมันหลักหมื่นแค่นั้นเองนะใช่ไหม
ครับ เนี่ยครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆครับ
อันเนี้ย 62,000 Concept MC Wood โอ้ยสวยอ่ะ
ครับ
อันนี้54,000เองอ่ะ Concept MM Wood ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือแสดงว่า
ใช่ครับ
MM MC นี่มาพร้อมหัวเข็มเลย
ถูกครับ
ก็คือพร้อมเล่นนะครับ
ถูกครับ
แล้วก็ตัวอะไรเนี่ย TP 069
ครับ อันนี้เป็นรหัสนะครับ
อันนี้
อันนี้จะเป็น Concept
Concept
Active MC ครับ
อ๋อ โอเค 70,000
นะครับก็ เหลืออยู่ 79,000เอ้ยคำว่า Active นี่คือจริงๆเขามี phono ในตัว
อืม
สามารถที่จะใช้ phono ในตัวของเขาเอง หรือจะใช้ phono
phono นอกก็ได้
ข้างนอกก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเท่ากับว่าตัว
ครับ
Clearaudio
ครับ
Series Concept เนี่ย
ครับ
ไม่ลดแล้วไม่ถึงแสนเลยนะ
ไม่ถึงครับ ไม่ถึง
สตาร์ทที่50,000กว่าเองอะไล่ไปถึง7
ราคาลงมาเกือบครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่อุ้ยอันนี้น่าอันนี้
ครับผม อันนี้นี่เป็นส่วนของ Clear พี่อุ้มครับคืออย่างนี้เมื่อกี้เราเกริ่นไปเราเริ่มจากตัว
อืม
MT2 จริงๆผมอยากให้ไปดู
ครับ
MT5
MT5 ข้างนอกเหรอ่ะ
นิดนึงนะครับ
โอเค
นิดนึงมาจากตรงที่เราเดินมาข้างนี้
โอเค อยากดู โอเคครับอ่ะ
นะครับ
เอา เพราะว่าเราอยากจะให้เห็นว่า MT5 เป็นอย่างไรใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
อ่าอ๋อโอเค
นะครับ อันนี้คือ MT5
MT5
MT5 นี้ก็ อันนี้จะเป็นรุ่นต่อจาก MT2 นะครับ
ก็คือมาขึ้นมาอีก step หนึ่ง
ใช่ครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับหัวเข็มแล้วก็มีฝาครอบให้ด้วย
ครับ อ๋อ
นะครับ
อันนี้ก็คือ platter จะเป็นอะคริลิกหนาเลยนะ
เป็นอะคริลิกหนา
ครับผมนะฮะ
นะครับนี่คือ MT5
อ่า
รุ่นนี้เป็นรุ่น Best Buy ที่ได้รับความนิยมมากสุดของ McIntosh
ครับผมนะฮะ
นะครับ นะครับ
โอเคแต่ว่างานนี้ McIntosh จะไม่มีโปรโมชั่นเนาะ
ใช่ครับ
ราคาปกติแต่ว่ามีโอกาสได้ลองฟัง
ถูกครับถูกครับ
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมา Concept นี่ติดใจมากเลย
อ่ะ ทีนี้ไปที่ห้องใหญ่ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนผมกำลังจะแบบ ป้ายยาป้ายยาคือ
ของ
ใคร อ่ะคุณผู้ชมครับ
Clear Phono
ใครที่เพิ่งจะเริ่ม ต้นเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะแล้วก็อยาก
ครับ
คือเป็น beginner จริงๆอ่ะแต่อยากได้
ครับ
turn คุณภาพสูงๆอ่ะในราคาจับต้องได้เอ้ยแนะนำ
Clearaudio ครับ
ใช่แนะนำนี่เลยคุณผู้ชมมางานนี้ให้ได้นะแล้วคุณผู้ชมมาเลือกเอาเลยเนี่ย
ครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ในเนี้ยมันมีประมาณ 6 รุ่น แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับ ที่ราคาที่ไม่ได้สูงมาก
คือ นี่ขนาดพี่มี turn แล้วพี่ยังอยากได้นะ
ใช่
อยากได้ไปซื้อ
ครับผม
นะ อยากเนี่ยมัน50,000กว่าบาทเองอ่ะ
ครับ
เนี่ยเล่นหัวเข็ม ME MMM เนี่ยนะ
ครับ
ได้เลยเนี่ยเฮ้ย
ครับผม
ซื้อสักอีกสักสองเครื่องยังได้เลยนะ
ได้
เออ
ฮะอันนี้ก็คือ SMB Model 6 นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีซีรีส์ของ Clear พวก Concept MC อันนี้ซึ่งเราลดราคาด้วย
อืม อ่า อันนี้ล่ะอัน
นะครับ อันนี้ผมตั้งโชว์ไว้นะครับก็เป็น
นี้ ตั้งโชว์ไว้
Clear เป็นInnovation
Innovation
ส่วนอันนี้เป็นรุ่นเก่าเป็นเขาเรียกว่า
อ่า
Master Solution นะครับ
ถ้าอยากได้ก็คุยพูดคุยกัน
ถูกพูดใช่ครับ พูดคุยกัน
นะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปห้องนี้กันห้องนี้กัน
ใช่ครับ
นะ
ทีนี้มาที่ไฮไลท์จะมาที่ห้อง ที่โชว์นะครับ
หัวเข็ม
ซึ่ง พี่อุ้มครับ
อ่ะไล่ไปเลยไล่ไป
ก่อนที่จะไล่ไปถึง system
ใหญ่ๆอ่า
แล้วก็พวกหัวเข็มรุ่นใหญ่ ๆ นะครับ
อ่า
KSSONS Analog Happy Fest 2025 เนี่ยครับ
อืมฮึ
นอกจาก มีการลดราคาของหัวเข็มแล้วเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่า Phono Stage Pre Phono
อืม
เรา
คือเอาง่ายๆว่าอะไรที่มันอยู่ในส่วนที่อนาล็อก
ก็นำมาลด ส่วนของเป็นอนาล็อกนะครับอันนี้ผมให้ดู
ลดหมด อ่า
นี่ผมให้ดูเลยให้ดูไปว่า
ครับ
ก็จะมี MP 1000ของ McIntosh นะครับ
อ่า ที่เป็น phono stage
ที่เป็น Phono Stage นะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี Pass Lab
ของ Part Lab โอ
นะครับ XP27
้ อันนี้ตัวท็อปปะ
ใช่ครับซึ่ง
อ๋อ
discount ถึง 40% สำหรับตัว demo นะครับ
ครับอือฮึ
แล้วก็ MP 1,100 ของ McIntosh นี่ก็ถ้าเป็น demo ก็ discount 25%
ถ้าเป็นสินค้าใหม่ก็ ลด 85%
ใช่ครับส่วนของ
ครับผม
Part เนี่ย
อืม
สินค้าใหม่ 35 demo 40 นะครับ
5%
แล้วก็ Part ก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น
อืม
XP 17รุ่นเล็กกว่า
รุ่นเล็กกว่าหน่อย
อันนี้ก็เป็นสินค้า demo
40%
40%
แล้วก็มี Audio Research
มี Audio Research แฟนๆ ที่เป็น Phono Tube นะครับก็
อ่าอ่า มานี่ได้
PS9
อืม
นะครับ ใหม่ 35 demo 40 นะครับ
ครับ อืม
อันนี้คือสุด
สุดๆเลย
นะครับผม
นะ
นะครับ
เนี่ยมาเห็นเราจะเห็นมี price list แล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นแฟนหัวเข็ม SPU ของ Ortofon
ครับผม
ก็มีราคาพิเศษ
มีราคาพิเศษทั้งหมดครับ
โอ้
อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆ
อ่า ครับ
เดี๋ยวในเพจ Facebook ของ KS เขาก็จะลงรายละเอียดให้
ใช่ แล้วก็
นะครับ
มาดูจริงๆ อยากให้มาดูของจริงไงมาเห็นสัมผัสเลยนะ
ใช่ครับ
ว่า เห็นแล้วขนลุกคุณผู้ชม เพราะว่าผมก็เป็นคนบ้าพวก turn
นอกจากมีเขาเรียกว่ามี turntable มีหัวเข็มนะครับ
มีหัวเข็มมี phono stage แล้วเครื่องล้างก็มี
เครื่องล้าง ของ Clear ซึ่งมันขาดไม่ได้
ใช่
ในเมื่อคุณมี turntable แล้วคุณก็ต้องมีเครื่องล้างแผ่นเสียง
เล่นแผ่นเสียงก็ต้องมีเครื่องล้าง
ใช่ครับ
อันนี้ราคาดีมากเลยคุณผู้ชม
ราคาจาก 79,000 ก็เหลือ 63,000 นะครับ
อ่าฮะ แล้วเป็นระบบ silent เงียบนะมอเตอร์จะเงียบเงียบขึ้น
ถูกครับ ถูกครับ ทีนี้ มาที่ Clear อีกตัวหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ
อ่า อันนี้นำเสนอเดี๋ยวได้เห็นของจริงแล้วคุณผู้ชมจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันสวยจริงๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โทษครับ
คือดูในเนี้ยบางทียังเห็นภาพไม่ออก Celebrity
Celebrity นะครับ
เป็นเวอร์ชัน
price เนี่ยคือราคา
169,000
166,900ซึ่งมาพร้อมกับหัวเข็ม
พร้อมหัวเข็ม
แต่ที่เด็ดสุดก็คือ เราแถมแผ่นเสียง
ถ้าซื้อ
เราแถมแผ่นเสียงนะครับ
3อัลบั้มเหรอ
3อัลบั้มซึ่งก่อนหน้านี้ลูกค้าที่ยังหาซื้อไม่ได้
อืมอืมอืม
อาจจะเป็นแผ่นเสียงที่เป็น 40 ปีของ
ครับ
Clear แล้วก็ 45 ปี
ครับ
แล้วก็ยังมีของ
ของ Macintosh นะฮะ
McIntosh ด้วยนะครับ3แผ่นที่จริงๆ มูลค่า 11,900
อืม แถมให้เลย
แถมให้เลยนะครับ
ถ้าซื้อตัว Celebrity ของ Clear Audio ตัวนี้
ใช่ครับแล้ว Celebrity ก็ยังมีแผ่นเสียงในกล่องให้มาอีก รวมเบ็ดเสร็จถ้าซื้อ Celebrity ในราคา
อ๋อ จะได้4แผ่นเลยเหรอ
ได้ 4 แผ่นครับ
โอ้อ๋อ อันนี้ก็คือเขามีอยู่ในแพ็กเกจมาให้เลย
ถูกครับ
Al Di Meola นะครับเป็นแจ๊สกีตาร์แจ๊ส
ถูกครับ ถูกครับ
อืม
แล้วก็มาตรงนี้
อ่ะ อันนี้เห็น
ใช่ครับ ก็จะมีหัวเข็มซึ่งจริงๆ
กองทัพ Ortofon
มีเยอะ มีรุ่น
เยอะกว่านี้
เขาเรียกว่า มีซีรีส์พวก SPU
เออ
มีพวก Cadenza
ครับ
นะครับ แล้วก็พวก
อืม
MM ของ Clear ที่เป็นMaestro หรือ Virtuoso อะไรพวกนี้ครับ
อืมอืมอืม
มีมาลดให้ทั้งหมด นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Ortofon นะครับ ก็จะมีทั้ง Da Vinci
อืม
นะครับ มีพวก SPU 95 ซึ่งเยอะมาก
โอ้
เดี๋ยว
เออ
ขึ้น นี่ให้ดู นะครับ
เอาง่ายๆ คุณผู้ชม
ครับ
ใครเล็ง SPU มางานนี้
ใช่ครับ
ได้ราคาดีแน่ๆ
ใช่ครับ แต่ที่เด็ดสุด
อ่ะ มา
มาที่ Ortofon นะครับ อันนี้คือ
เรา
50%
อันนี้คือตัว item ลับ
item ลับ อันนี้ไว้ก่อนพี่อุ้มผมแนะนำสองตัวนี้ก่อน
<laughs> ไอเทมลับ เอาตัวนี้ก่อน
นะครับ ขอดูผล
อันนี้คือ SPU
ใช่ครับ
SPU แต่ว่าเป็น SPU อีกทรงหนึ่งจะทรงยาวๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่ลด 50%เนี่ยมันจะมี MC เขาเรียกว่า MC Winfield
Winfield
มีหัวเดียวลด 50%
ครับ
นะครับ แล้วก็ไอตัว Expression
Expression อ๋อนี่ตัว
นะครับ
Expression ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ครับ นอกนั้นแล้วก็ยังจะมี
ตระกูล M 2M
เขาเรียกว่าตระกูล M
ตระกูล 2M
2M ใช่ครับ
อันนี้ 2M P mount มาพร้อมกับ H shell
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น Concord
อันนี้เป็น Concord
นะครับก็คือเป็นเขาเรียกอะไรอันนี้จะเป็น
ครับ
อันนี้แบบ พิเศษ
พิเศษพิเศษเหมือนกับเล่น
ผมก็เรียกไม่ถูกเป็นปลายแหลมๆนะฮะ
ครับผม
Concord นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีก็คือเป็น 2M แต่ทั้งหมดนี้เป็นรุ่นท็อป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นรุ่น LVB 250 ในตระกูลของ 2M
ใช่ครับ พี่อุ้มตัวนี้เป็น LVB 250เนี่ยจริงๆพิเศษนะครับ
ครับ
ราคา 50,000 หรือ 35,000
โอ้
ซึ่งผมบอกเลยนะ ไม่ได้ลด แบบนี้มา
นานแล้วใช่ไหมครับ
นานมากแล้วครับอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ
อันนี้จู่ๆก็ นึกๆอยากจะลดก็ลดกันอย่างเงี้ยเหรอ <laughs>
ใช่ครับ เขาเรียกว่า KSSONS Analog Happy Face นะครับ
อันนี้ item ลับอันนี้มันคือ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับคุณผู้ชม
ยังครับ เป็นหัวใหม่เลยครับ
คุณผู้ชมครับ
ซึ่งราคาเนี่ย
ผมไม่อยากจะจับเลยครับ
ราคา 600,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้คือราคา 600,000 กว่าบาท
อันนี้คือสุดๆแล้วเนาะ
สุดๆ ซึ่งเขาเรียกว่า
เราจะเปิดเลยเดี๋ยวไปดูของจริงที่ติดดีกว่าอันนี้ช่างมันอันนี้ช่างมันอันนี้ปล่อยไว้ให้อยู่ในนี้เป็น
โอเค งั้น ซึ่งเป็นที่โด่งดังในยุทธจักรหัวเข็มณปัจจุบันเนี่ย
ไอเทมลับ ปัจจุบันนะฮะเห็นที่เป็นของแห้งในกล่องแล้วนะครับอันนี้มาดูของแท้นะครับ
นะครับ ครับผม ครับ
ของจริงคือทั้งหมดนี้คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเอาแผ่นเสียงของคุณผู้ชมมานะ
มา ครับ
มาลองฟังได้ ทุกตัวเลยอยากจะฟังกับ
ทุกตัวครับ
turn ตัวไหนหัวเข็มตัวไหนนะครับมีให้หมดเลยอ่ะอันนี้คือตัว
ครับ
MT10 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวท็อป
ก่อนที่จะไป
ไปตัวนู้น
ดูว่าในกล่องนั้นคืออะไร
เอานี่ก่อน
ที่ผมพูดถึงตั้งแต่ตอนหัวต้นก็คือ McIntosh จะมี MT2
MT2 MT5 อันนี้คือ MT10
MT5 และนี่เป็น MT10
รุ่นท็อปนะครับ
นะครับซึ่งก็มาพร้อมกับหัวเข็มเป็นแพ็กเกจแล้วก็ มีฝาครอบให้ด้วย
ไอ
นะครับ อันนี้คือ MT10 ซึ่งต่อไว้กับ phono
ของ Mark เหมือนกัน
ของ Mac เป็น MP 1,100 นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ
ครับ
ทดลองฟังได้
ฟังได้ นะครับผม
นะครับ แล้วก็
ข้ามอันนี้ข้ามอันนี้ก่อนข้ามอันนี้ก่อนก่อนจะมาตัวขวาตัวนี้ก่อน
ตัวขวา นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
เคลียร์รุ่นไหนครับ
Clear Innovation
Innovation
บวกกับ
SPU
ARM จะเป็นของ
ARM
Ortofon นะครับ ฮะ
แล้วก็หัวเข็ม SPU
เป็น SPU
ใครอยากฟังหัวเข็ม SPU A95 นะครับ
ครับ
มาเลยมาเลย
เซตนี้ arm กับแท่นเนี่ยครับ
ครับ
399 ไม่รวมหัวเข็ม
399
นะครับ ซึ่งผมว่าสามารถที่จะนำแผ่น
399 นี่ราคาลดหรือยัง
ใช่ครับ เป็นราคาโปรโมชั่นแล้ว
ก็โปรโมชั่นแล้วนะครับผม
นะครับ
สวยแล้ว
ส่วนไฮไลท์ ในกล่องสีน้ำตาลเมื่อกี้
ก่อนอื่นคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมางานนี้นะครับแล้วมาถึงตรงนี้ห้ามเข้าใกล้ <laughs> คือไม่ใช่ ไม่อนุญาตนะแต่ว่า
ไม่ถ้าเข้าใกล้ก็อาจมีโอกาสจะได้ถือเอากลับบ้านไป
เข้าใกล้
<laughs> ครับ
มันแพงยิ่งกว่าทอง แพงยิ่งกว่าอะไรใด ๆ เพชรใดๆ600,000กว่าบาท
ราคา 600,000 กว่าบาท แต่ KSSONS Analog Happy Face
ลดให้เหลือแค่
402,000
โอ
นะครับ
้ เนาะ
Clearaudio Goldfinger ครับ
คุณผู้ชมเห็น อันนี้มันคือ ความล้ำค่าของการวิศวกรรมการออกแบบหัวเข็มเลยนะ
โอ้โห ได้รับ
โอ้
ความนิยมมาก
เออ
สำหรับลูกค้าของ KS ที่เล่น
คือถ้าจะไปสุดๆอ่ะนะไปสุดๆก็ต้องมาจบที่ตัวนี้เลยนะครับผม
อนาล็อกณตอน ใช่ครับไปสุดๆใช่ครับ บางคนซื้อไป3หัว5หัวก็มี
อืม
ซื้อไปเก็บนะครับ
ครับ นะ ต้องมาฟัง
ต้องมาฟังครับ
นี่เป็นโอกาสเดียวนะที่จะได้ฟังแบบ
ใช่
Goldfinger
ใช่ครับ
กับ system ระดับนี้
แล้วก็นิดนึงที่ผมต่อไว้กับณปัจจุบันมันจะเป็นเซตของ
เออ
McIntosh ซึ่งเป็นท็อป
ตัว
นะครับเป็น 42,000 ปีนะครับแล้วก็จะมี
42,000โอเค pre
McIntosh เป็น MC 2.1 KW 75 ปี
อันนี้ก็คือตัวท็อปปัจจุบัน
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คุณก็จะมีโอกาส
ใช่ไหมครับ ฟังเต็มนี้
ได้มาฟังด้วยนะครับ
แล้วก็กับตัว Sonus
เป็น AIDA 2
AIDA 2
ใช่ครับใช่ครับซึ่ง ถ้าอยากรู้รายละเอียดก็มันมีคลิปที่เราเคยทำก่อนนี้กับพี่อุ้มอยู่
ใช่ใช่แต่ว่าอยากให้มาฟังอ่ะโอ้มีเวลาตั้งครึ่งเดือนเนาะ
นะครับ ถูกครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะ มีวันหยุดปะหยุดไหม
ไม่หยุดครับ
อ๋อไม่หยุดตั้งแต่ 13ถึง31ไม่หยุดเลยเหรอ
ถูกครับ
ว้าวนะครับ
11 โมงถึง 1 ทุ่มเลย
11โมงถึงทุ่ม
นะครับพี่อุ้ม
มาเมื่อไหร่ได้ฟังมานี่
เมื่อกี้เราพูดถึง turn ไอตัว
Celebrity
Celebrity เดี๋ยวสักครู่นะครับ
Celebrity คือ รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ ออกแบบร่วมกับเนาะหรือว่าออกแบบให้เกียรติกับทาง
ศิลปิน
ศิลปินกีตาร์แจ๊สนะครับ
ครับผม
อันดิมิโอลา
อันนี้ให้ดู body รูปร่างนะครับ
นี่ถ้าเข้ามาดูใกล้ๆข้างบนนี้
เข้าไปดู
จะเห็นนี่คือกีตาร์
ครับ
นี่คือตัว body กีตาร์
ครับ
สวยมาก ไม้ก็สวยอ่ะ
ครับมาพร้อมกับหัวเข็ม
มาคล้องกับหัวเข็มเลยนะครับ
ครับอันนี้ท่านก็จะได้ฟัง ในงานนี้
ในงานเลย แล้วก็อันนี้แผ่นที่เป็นแผ่นที่มาอยู่ในแพ็กเกจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับ
อันนี้ไม่มีคำบรรยายใดๆนะครับ169,000
169,000ก็คือพิเศษมีแผ่นเสียงให้มาแล้ว
ครับ
ให้มาในแพ็กเกจ1แผ่นแต่ว่าเราแถมแผ่นของ
ครับผม
McIntosh
ครับ
แล้วก็เคลียร์45 ปี 40 ปีให้ทั้งหมดเนี่ยเป็น4แผ่น
อือฮึ ครับ
นะครับมูลค่าประมาณ 11,900 ซึ่งผมว่าคุ้มค่าครับกับการลูกค้าที่
อืม
ผมว่าถ้าซื้อนี้ไปสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นของสะสมอ่ะ
ถูกต้อง ผมกำลังจะบอกว่านี่คือคอลเลกชันนะครับ
ครับ
นี่คือเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เป็นคอลเลกชัน
ใช่ครับ
ที่จะต้องเก็บไว้อะนะครับ
ครับ
ถ้ามีกำลังซื้อนะ คุณผู้ชมครับ มีกำลังซื้อนะ เก็บไว้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมมาดูใกล้ๆเนี่ย มันเขาผลิตแค่1,000ตัวเองใช่ไหมครับ
ถูกครับ
แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ 43 นะครับ
ถูกครับ
KS ได้มากี่ตัวไม่รู้
เป็นความลับ
เป็นความลับ <laughs> ต้องมาคุยเอง
ต้องมาคุยเอง
<laughs> พลาดแล้วพลาดเลยนะครับนะฮะไม่เป็น
ครับผม
limited edition จริงๆนะแล้วก็ดูดีไซน์ตัว
ครับ
arm เองนะฮะตัวลูกตุ้มเองทุกอย่างเนี่ยเนียบหมดเลยสวย
ครับ เนียบหมดเนียบหมดครับ
นะฮะแล้วก็อันเนี้ยสวยมากนี่ก็เหมือนกีตาร์จริงๆนะมี binding นะครับ
ครับ
นี่เป็นสีขาวนะฮะแล้วก็ตัว เขาเรียกอะไรไม้ top อะด้านบนอะนะ top กีตาร์ตัว body อะไรเงี้ยสวยเลยเหมือนกีตาร์จริงๆเลย
ใช่ครับเป็น ครับผม ครับผม
นะครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ครับเป็นไงพี่อุ้มงานนี้
นะฮะ โอ้ขนลุก
KSSONS Analog
คือนึกอะไรไม่ออกนะ
ครับ Happy Face
มา มาก่อนเลย
มาก่อน
เดินมาก่อนแล้วก็ค่อยๆคิดนะว่า
ครับ
แล้วก็มานั่งคิดนานๆว่าอยากได้อะไร
13 ถึง 31 มีนาคมเท่านั้นนะครับ
ใช่ไหมฮะ
โอกาสพิเศษ
ใช่
เทิร์นเทเบิลหัวเข็มนะครับลด20 15 ถึง
50%
50%
นะครับมี
นะครับ
phono stage ด้วยมีเครื่องล้างแผ่นเสียงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
มีทุกอย่างที่อยากได้เกี่ยวกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกก็เปิดโอกาสให้ลูกค้าที่อยากจะมาทดลองฟังนำแผ่นโปรดแผ่นที่คุณชอบ
ฟัง นะฮะ ใช่
มาสามารถที่จะมาฟังกับ system ของ McIntosh กับ turntable ของ Clear กับหัวเข็ม Goldfinger เป็นประสบการณ์ครับ
คือมันเป็นประสบการณ์เลยเนาะ ครับผมเพราะว่าโอกาสแบบนี้เราก็ไม่ได้เปิดง่ายๆ
ง่ายๆ
นะครั้งเนี้ยเราแบบ
นะครับ
เปิดแล้วเต็มที่เพราะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องหาเวลามาให้ได้
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
อย่างที่บอกว่านึกอะไรไม่ออกมาก่อน
มาก่อนฮะ
แล้วก็มาค่อยๆดูว่าเขาทำอะไรเพราะว่ามันมี หลากหลายอ่ะบางทีเรายังนึกว่าเฮ้ยเราอยากจะได้อะไร
ตอนนี้ผมก็ยังนึกไม่ออกเพราะมันเยอะมากครับ
ใช่ไหมฮะบางทีเรานึกเอ๊ะเรายังขาดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่ผมยังจะบอกอะไรผมยังนึกไม่ทันอยู่เพราะมันเยอะมากจริงๆครับ
ใช่ ใช่แต่แน่ๆนะคุณผู้ชมไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ระดับ High End สุดๆนะหรือว่ากำลังจะเริ่ม
ครับ
เห็นไลฟ์นี้นะฮะแล้วก็
ครับ
กำลังจะเริ่มเล่นแผ่นเสียงนะฮะโดยเฉพาะน้องๆทั้งหลายๆเนี่ยที่ซื้อแผ่นเก็บไว้เยอะๆนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วคิดว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงเริ่มต้นอ่ะ
ครับ
มันแพงแต่จริงๆแล้วบอกได้เลยว่า
มันแพง
สิ่งที่ KS นำมาเสนอเนี่ยมันเป็นของแพงแต่
แต่
เราเอามาโปรโมชั่นให้คุณจับต้องได้
ราคา ใช่ครับ คุณจะซื้อของได้ราคาที่ถูกแล้วได้ของดีกลับไปใช้
คือเอาง่ายๆ จะมีที่ไหนอ่ะเครื่องเล่นแผ่นเสียงเป็นแบบหลักแสนแสนอ่ะแล้วซื้อได้แค่ครึ่งแสนอ่ะ50,000อ่ะ
ครับ ครึ่งหนึ่ง ครับ
คันตัว <laughs> อยากเลยอ่ะอยากเลยอ่ะแล้วซื้อสัก2ตัวไว้เลยนะ
<laughs> ครับผม ครับผม ใช่ใช่
คือบอกให้เลยฮะเราอ่ะไม่ควรจะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องเดียวนะเราควรจะมีหลายๆเครื่อง
โอกาสพิเศษจริงๆครับผมว่า
ใช่ฮะ
คือ KS ไม่ได้จัดแบบนี้บ่อย โดยเฉพาะเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้มาทดสอบหัวเข็ม Goldfinger ด้วย
ใช่ แหมเราก็คันปากยิบๆอ่ะ
ใช่ครับ
ซื้อไปขายต่อก็ยังคุ้มเลย
ถูก ถูกครับ ถูกครับ
<laughs> นะประมาณนั้นนะแต่และอันนี้
<laughs> นะฮะ
เดี๋ยวจะปิดท้ายคลิปเนาะป
ครับผม คิรับผม
ดท้ายไม่ให้ปิดท้ายคลิปปิดท้ายไลฟ์เนี้ยด้วยตัวนี้นะครับอยากให้มาเห็น
ครับ ใช่ครับ อยากให้มาทดลองฟังนะครับ
ครับ
งานนี้ผมใช้ชื่องานว่าเป็น KSSONS Analog Happy Fest 2025 นะครับ
Happy Face
ก็ลดทั้ง Turntable หัวเข็มนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีทั้งตัว Pre Phono ด้วยนะครับ ครอบคลุม Analog ทั้งหมด
ทั้งหมด
เราจัดลดราคาหัวเข็มก็มีทั้ง MM MC
ครับ
นะครับ Ortofon Clearaudio หรืออยากฟัง turn McIntosh ก็มี MT2 MT5 MT10
10นะฮะ
นะครับแล้วสุดๆเลยก็คือตัวที่สุด
Goldfinger
Goldfinger ซึ่งติดตั้งกับ turn เป็น Master
Innovation
Innovation ที่อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับผม นี่ขนาด
นะฮะ
คุยกันนี่ยัง happy เลยนะ
ครับผม
ยัง happy ยังรู้สึกแบบเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากส่งผ่านอารมณ์ความสุขนี้นะครับ
ครับ ครับ
ไปให้คุณผู้ชมที่ได้ชมนี้แล้วก็ได้มาจอยกันนะครับนะ
ครับผม
13 มีนาคมนี้ถึง 31 มีนาคม
ใช่ครับก็ติดต่อนัดหมายทางเพจ Facebook ก็ได้ครับสะดวกหลายช่องทางติดต่อสาขา
ครับ ก็ได้
Fortune ก็ได้รัชดาก็ได้
แล้วก็ฮอตไลน์เราก็มี
ฮอตไลน์ก็มีตลอด 24 ชั่วโมงครับแล้วก็งานนี้เราจัดที่สาขา
ใช่ไหมครับ นะฮะ CDC
CDC
นะครับ
นะครับ Crystal Design Center เลียบด่วน
อือฮึ ครับผม
นะครับ
คือ มาที่นี่ใช้เวลาได้ทั้งวันนะ
ครับผม
ครับคืออยู่กันยาวๆเลยนะ
ครับ
เหนื่อยก็ไปหากาแฟดื่ม
ถูกครับ
ข้าวไปกินทานข้าวอะไรมีหมดทุกอย่างแล้วก็เสร็จแล้วก็มานั่งฟังเพลงนะฮะ
มีหมดฮะ ครับ ครับผม
นะทางทีมงาน KS ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับยิ่งถ้านัดหมายมานี่ยิ่งแบบผมว่า
มันจะเป็น ใช่
จะมีโอกาสได้แบบ
ฟังนะ
ฟัง นานๆเลยครับ
ใช่ใช่
นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่า แผ่นเสียงนะครับ
ครับ
คัดสรรมาเหอะนะฮะ
ครับผม
ใครมีแผ่นเสียงแบบระดับ HP List
ครับ
Harry Pearson List ที่บอกว่าสุดๆ เจ๋งๆอ่ะเอามาเลย แล้วก็มาฟังกับ
ครับผม
system ระดับเนี้ยเพราะว่ากันว่าแผ่นเสียงของ HP List เนี่ยมันจะต้องเจอ system ที่มันเจ๋งๆอ่ะแล้วมันถึงจะเห็นศักยภาพจริงๆนะ
สุดๆใช่ครับ
คราวนี้คุณจะมีโอกาสได้ฟังแบบนั้นจริงๆ
ครับผม
นะครับผมนะโอเคขอบคุณคุณชิดนะ
ครับผม ขอบคุณพี่อุ้มเหมือนกันครับก็บอกข่าวกับทุกท่านที่ได้ดูเห็นไลฟ์นี้นะครับ
มากเลยนะฮะ ใช่ใช่ ครับผมฮะตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับมากันเยอะๆนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
happy ยินดีนะครับ
ครับผม
KSSONS
Analog
Analog Happy Fest 205
Happy Fest 2025 13 ถึง
ครับ
31 มีนาคม
นี้ที่ C
Crystal Design Center สาขา CDC
สาขา CDC KS สาขา
ของ
CDC
KSSONS ครับ
นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ